สิ้นสุดการรอคอยนะครับผมสำหรับ mu-X Elegant นะครับผม The Next Peak สองพันยี่สิบห้า นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ Request เข้ามานะฮะอยากให้รีวิวในส่วนของตัว Elegant นะฮะที่ลูกค้าหลาย ๆ คนเนี่ยตั้งตารอคอยกันเลยใช่ไหมครับผมมาแล้วฮะไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมพาไปดูตัวรถเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ Elegant นะครับผมราคาค่าตัวของ mu-X Elegant นะฮะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งคันนี้เปลี่ยนมาให้รอบคันดูภายนอกไม่ได้ต่างกันกับ Ultimate เลยนะครับสำหรับ mu-X Elegant นะฮะตกแต่งมานะครับผมถ้าไม่นับในส่วนของตัวระบบ เอ ดี เอ เอส นะฮะรอบคันเนี่ยเหมือน Ultimate เลยนะต่างที่ล้อแม็กด้วยนิดนึงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไล่มาตั้งแต่ในส่วนของตัวด้านหน้าเลยนะครับ เช่นเคยนะฮะกับทุกๆคันนะฮะ Elegant นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับผมฝากระโปรงเปลี่ยนใหม่นะครับเพิ่มลายเพิ่มเว้าเพิ่ม curve เข้ามาให้มิติตัวรถชัดเจนมากขึ้นนะครับผมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่เหมือนเดิมครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Dynamic Grille นะครับเพิ่มกับแถบนะฮะที่เป็นตาสัญลักษณ์ของ Isuzu เนี่ยนะฮะนะฮะเป็น สอง ชั้นแบบนี้นะเขาออกแบบมาเป็นสีไทเทเนียมคาร์บายนะครับก็จะออกเป็นสีน้ำเงินสีไทเทเนียมหน่อยค่อนข้างที่สวยและ luxury มากๆเลยนะครับซึ่งตัว Elegant กับ Ultimate เหมือนกันนะครับด้านหน้าเหมือนกันทั้งหมดเลยนะสำหรับท่านไหนที่ไม่ต้องการที่จะซื้อในราคาที่มันสูงมากเกินไป หรือระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมที่ไม่ต้องจำที่มันไม่จำเป็นในการใช้งานนะฮะก็สามารถเลือกซื้อในส่วนของตัว Elegant ได้นะฮะ ด้านหน้าครับดีไซน์มานะครับ Air Curtain เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมสีนะครับตัวนี้ก็เป็นสีแบบ Glossy Black นะครับผมนะพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับติดที่ในส่วนของตัว ไฟตัดหมอกให้แบบนี้นะฮะเพิ่มช่อง Air Curtain นะครับเพิ่มหลักอากาศพลศาสตร์นะครับผมการรีดอากาศได้ดีมากขึ้นครับด้านหน้าดีไซน์ใหม่ครับผมออกแบบเป็นแบบ Fighter Jet ครับสี Glossy Black นะฮะตัดกับสีตัวรถนั่นเองนะครับ Elegant Ultimate ถ้าตัวรถเป็นสีไหน ด้านล่างนะครับ bumper หรือว่าตัวกันชนหน้าตรงนี้นะครับผมก็จะเหมือนกันกับสีตัวรถนั่นเองนะไฟหน้าครับผมเหมือนเดิมเลยเป็นแบบ Dynamic Blade นะครับผมนะแล้วก็มากับไฟ bi-beam แอล อี ดี เช่นเคยนะครับผมอ่าเสริมด้วยโคมโปรเจคเตอร์เพิ่มความชัดความสว่างให้ตัวรถเพิ่มมากขึ้นครับผมมามาดูล้อแม็กครับล้อแม็กนะฮะ ก่อนหน้านี้ผมรีวิวในส่วนของตัว Active ไปใช่ไหม Active ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่ Elegant เปลี่ยนล้อแม็กมาให้ใหม่นะครับเป็นลายใหม่นะครับลายเขาเนี่ยก็จะเป็นซี่ๆแบบนี้เลยนะฮะจะมี Dynamic ในส่วนของตัวลายแม็กนะแล้วก็เป็นสีออกเงินเงินนะครับเป็นสีออกเงินเงินนะมาพร้อมกับในส่วนของตัวยาง Bridgestone Dueler นะครับซีรีส์เดียวกันกับ Ultimate หรือว่าตัวเอ่อ อาร์ เอส นั่นเองนะครับผม ที่มันจะต่างกับเพื่อนนะครับนอกจากตัวซีรีส์ยางเนี่ยก็จะมีของตัว Active แหละนะฮะที่ให้ยางเป็น Dunlop มานะครับตั้งแต่ Elegant ขึ้นไปนะครับถึง อาร์ เอส เป็นยาง Bridgestone Dueler และในเรื่องของคุณภาพนะฮะของตัวยางการยึดเกาะถนนนะครับแล้วรวมถึงการเล่นน้ำต่างๆนานาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะ กระจกเช่นเคยนะของ Elegant นะครับเป็นกระจกที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมไฟเลี้ยว built-in มาให้ที่ตัวกระจกนั่นเองนะครับไม่ได้ต่างกันกับรุ่นท็อปเลยนะฮะแล้วก็มีระบบตัว keyless เข้ามานะครับสามารถกดเปิดกดปิดกดล็อกตัวรถได้จากตรงประตูโดยการสัมผัสแค่นิ้วเดียวนั่นเองนะครับสำหรับที่ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการที่คว้ากุญแจมาเปิดนั่นเองนะครับผม มามาดูในส่วนตัวภายในครับผม สำหรับรุ่น Elegant นะฮะขึ้นไปเลยนะยันรุ่นท็อปสีเดียวกันนะครับ Elegant Ultimate สีเดียวกันภายในนะครับตัวเบาะหนังนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับตัวนี้เป็นสีน้ำตาลตัวใหม่นะครับเป็นสี Truffle Brown นะก็จะให้อารมณ์ที่มันจะต่างกับตัวก่อนหน้านี้นะครับซึ่งตัวน้ำตาลตัวนี้มันจะอ่อนกว่านะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวภายในนะฮะตัวนี้เป็นสี two-tone ด้านล่างสีดำด้านบนเป็นสีโทนสว่างนะครับหรือสีเบจนั่นเองนะครับผมนี่การออกแบบภายในนะฮะห้องโดยสารของตัว Elegant เนี่ยจะทำให้ภายในมัน luxury ครับมันดูหรูดูกว้างนะครับผมเวลานั่งแล้วจะรู้สึกไม่อึดอัดนั่นเองนะครับผมโดยที่การออกแบบของเขาเนี่ยสังเกตที่เสา B และเสา C ครับผมก็จะออกแบบมาเป็นสีดำฮะทำให้ห้องโดยสารเนี่ยนะครับมันดูโล่งดูกว้างครับแล้วแล้วก็ทำให้ตัวหลังคาเนี่ยมันดูสูงนะครับเหมือนกับตัวหลังคาไม่ติดกับตัวรถนั่นเองนะครับเวลานั่งมันจะดูไม่อึดอัดนะครับแต่การดีไซน์ก็เพื่อที่จะไม่ให้มันดูโล่งจนเกินไปนะครับก็จะมีจุดเชื่อมต่อนะครับอย่างเสา A นะครับก็จะเป็นสีออกครีมครีมแบบนี้นะครับผมนะเป็นสีโทนสว่างนะครับทำให้ตัวหลังคามันดูเชื่อมต่อกันนะครับอ่าคอนโซลภายในนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าจอขนาดเก้านิ้วครับเป็นหน้าจอแบบใหม่ครับผมที่ติดตั้งเข้ามาในตัว D-Max สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองครับผมอ่ะเปิดตัวมาใหม่เราเปลี่ยนหน้าจอนะครับระบบตัวใหม่เข้ามาให้นะครับนี่หน้าจอดีไซน์ใหม่นะครับเพิ่มในส่วนของความเร็วนะฮะความละเอียดของหน้าจอแล้วก็ฟังก์ชันลูกเล่นเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับแบ่งเป็นหน้าจอสามส่วนครับด้านซ้ายเนี่ยบอกเกี่ยวกับแผนที่ครับผมส่วนตรงกลางนะครับเกี่ยวกับพวก infotainment ต่างๆนะครับและด้านขวานะครับจะบอกเกี่ยวกับมุมเอียงนะครับของตัวรถนะครับผมมุมเชิดนะครับผมมุมเสยมุมเชิดต่างๆของตัวรถสามารถดูได้ที่หน้าจอได้เลยครับผมนี่นะฮะ องศาของพวงมาลัยนะครับของตัวล้อเนี่ยก็สามารถที่จะดูได้ครับว่าตอนนี้ล้อเราเอียงอยู่ไหมหรือว่าตรงไม่ตรงนะครับต่างๆนานานะครับนี่ถ้าเกิดในรุ่นของอย่างตัวท็อปนะฮะที่มีระบบ เอ ดี เอ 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 ส สามารถที่จะเปิดปิดฟังก์ชันระบบ เอ ดี เอ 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 ที่หน้าจอได้ด้วยนะฮะแต่ว่าตัวนี้เป็น Elegant ไม่มีนะครับเราก็จะมีบอกได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับหน้าจอค่อนข้างใช้ง่ายครับและอีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นจุดเชื่อมต่อนะครับหรือว่าตัวเสียบ หรือว่าตัวสายชาร์จแบบเนี้ยนะครับเป็นแบบ Type C นะครับซึ่งก็เปลี่ยนแปลงมาจากรุ่นก่อนหน้านี้ซึ่งเป็น Type A นะครับผมอ่า ก็เชื่อมต่อได้ง่ายขึ้นครับผมอ่าหน้าจอทุกอย่างเหมือนเดิมครับภายในไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนอกจากสีของตัวเบาะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนิดนึง มาแล้วสำหรับด้านหลังครับดีไซน์เหมือนกันเลยนะครับผมดีไซน์เหมือนกันแต่ว่าจะมีจุดต่างอยู่จุดหนึ่งนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไล่มาก่อนนะครับนี่ดีไซน์ใหม่นะครับผมสีเดียวกับตัวรถครับผมเหมือนกันกับ Active เลยนะแล้วก็ในส่วนของตัวไฟครับ Amber Line เหมือนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมก็คือในส่วนของตัวไฟแบบ Dynamic Blade นะครับผมเนี่ยเป็นแบบไฟแบบ อ่าเป็นเขาเรียกอะไรอะแบบเหมือนลายกราฟิกเนี่ยตัวนี้เป็นเหมือนลายเพชรลายกราฟิกเลยสวยมากนะครับผมนะทุกๆตัวเหมือนกันนะครับปุ่มไฟเป็นแบบรมดำนะครับผมถ้าเกิดแบบไฟหรี่นี่หล่อมากเลย และจุดที่มันเปลี่ยนนะครับด้านล่างครับผมก็คือช่องตัว diffuser ครับตัวนี้นะฮะในส่วนของตัว Elegant และก็ Ultimate เนี่ยเหมือนกันเลยนะเป็นสีดำนะครับตัวนี้สีดำเนี่ยเหมือนเป็นสี glossy black นะครับดำเงาเงานะครับผมนี่ได้เหมือนกันเพราะนั้นดูภายนอกไม่ได้ต่างกันกับ Ultimate เลยนะสำหรับที่ลูกค้าอยากได้แบบรูปลักษณ์เหมือนตัวท็อปนะฮะแต่ฟังก์ชันไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ แต่ระบบความปลอดภัยไม่ได้เยอะเท่าตัวท็อปนะฮะก็สามารถเลือกซื้อตัวนี้ได้ ราคาห่างกันอยู่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับผมสำหรับรุ่น Elegant ครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของ ตัวโปรโมชั่นนะครับสำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะฮะวันนี้นะสีขาวเดิมๆรับไปเลยนะพร้อมประกันภัยพรบแล้วก็มีแพ็กเกจของแถมให้นะครับ ลูกค้าออกรถนะครับ วันนี้เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมจบเลยนะ ไม่ต้องมีจ่ายอะไรเพิ่มเติมแล้วจบให้ในราคานี้นะครับผม และพิเศษเลยนะ ผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองครับผมสำหรับลูกค้าที่ออกรถไม่ได้ต้องการที่จะใช้เงินเยอะมากนะครับผมก็ฝากพี่ๆด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับท่านไหนที่ดูคลิปผมและชอบนะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเซลล์กองทัพอีซูซุครับผมแล้วก็ถ้าเกิดท่านไหนสนใจก็สามารถโทรมาได้ครับผมหรือว่าคอมเมนต์ใต้ข้อความได้ครับผมหรือแอดไลน์เข้ามาคุยกับผมได้ฮะเซลล์กองทัพอีซูซุครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนเดี๋ยวมีคลิปหน้าผมจะมาลงให้ใหม่ครับสวัสดีครับ